คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
สวัสดีครับคุณพัชรินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยครับ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์คะเมื่อตอนที่แล้วเล่าค้างเอาไว้อาแซวุ่นกี้มาแล้วก็มาขอดูตัวแม่ทัพไทยนะคะแล้วก็บอกว่าจะยิงปืนใหญ่เข้ามาในจังหวัดพิษณุโลกของเราด้วยที่เล่าค้างกันเอาไว้เมื่อตอนที่แล้ว
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
หลังจากได้พบปะพูดคุยแล้วก็บอกว่าจะยิงปืนใหญ่เข้ามาในเมืองพิษณุโลกแล้วนะรักษาเมืองพิษณุโลกให้ดีเถิดอะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ
ทีนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยอาแซบุนกี้ก็สั่งยิงปืนใหญ่จริงๆเลยนะครับเข้ามาในเมืองพิษณุโลกทุกทิศทางเลยคุณพัชรินทร์
ค่ะ
ก็เกิดความเสียหายอย่างมากมายในเมืองพิษณุโลกทั้งวัดวาอารามบ้านเรือนราษฎรเช่น วิหารหลวงของวัดมหาธาตุหรือว่าวัดใหญ่ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระอัฏฐารสพระยืนนี่ วิหารหลวงนี่ก็พังยับเยินแล้วนะครับ จนพระอัฏฐารส ประธานพระประธานในวิหารหลวงที่ว่านี่ก็เลยต้องประทับยืนตากแดดมาจนทุกวันนี้เลยนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่หลังวิหารหลวงพ่อชินราชนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีที่เสียหายในก็วิหารพระพุทธชินสีห์ประวัติศาสตร์ว่างั้น วิหารพระศรีศาสดาอันนี้ยังซ่อมแซมได้นะครับ รวมทั้งฝั่งตะวันตกที่เป็นวัดวิหารทองวัดศรีสุคตวัดโพทองรวมไปถึงพระราชวังจันทร์ด้วยบางส่วนนะครับ ส่วนบ้านเรือนราษฎรได้ถูกไฟไหม้จำนวนมากเลยทีเดียวในคราวนั้น ตอนนี้การยิงปืนใหญ่ก็ดีนะเข้าเมืองพิษณุโลกนี่รวมทั้งการที่พม่ามาตั้งค่ายล้อมเมืองพิษณุโลกเข้าไว้เป็นเวลานาน ก็ทำให้เมืองพิษณุโลกนี่ขาดแคลนอาหารเลยนะครับ
ค่ะ
จนเจ้าพระยาจักรีแล้วก็เจ้าพระยาสุรศรีต้องตัดสินใจทิ้งเมืองแล้วนะครับ นำทหารตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกไปทางตะวันออกไปทางตำบลชมพูแล้วก็เลยไปถึงเมืองเพชรบูรณ์เสร็จแล้วก็นำกองทัพกลับกรุงธนบุรี ทีนี้เมื่อเป็นดังนั้นเนี่ยอาแซวุนกี้แม่ทัพพม่าก็เข้าเมืองพิษณุโลกได้เลย พอเข้าเมืองพิษณุโลกได้แล้วนี่ไม่นานนะครับ บังเอิญว่าพระมหากษัตริย์แห่ง ของพม่าพระมหากษัตริย์แห่งของพม่านี่เสด็จสวรรคต ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในประเทศพม่าเพราะว่าพระมหากษัตริย์เปลี่ยนองค์ใหม่
ค่ะ
อาแซวุนกี้ก็ถูกเรียกตัวกลับแล้วนะครับ เสร็จแล้วอาแซวุนกี้ที่ว่านี้ก็หายไปเลยจากหน้าประวัติศาสตร์ไม่ทราบว่าไปทางไหนนะครับ
อืมค่ะ
หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าพระยาจักรีก็ได้รับการเลื่อนยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ต่อมาก็ได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ไทยคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี ส่วนเจ้าพระยาสุรศรีซึ่งเป็นน้องชายก็ได้เป็น กรมพระราชวังบวรสุรสิงหนาถเป็นวังหน้าแหละนะครับ
ค่ะ
เมื่อได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ก็ทรงดำริที่จะย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรี ซึ่งคับแคบเนี่ยนะข้ามไปอยู่ฝั่งตะวันออกคือฝั่งบางกอกฝั่งกรุงเทพในปัจจุบันนี้ คราวนี้ ปรากฏว่าเมื่อจะทรงย้าย เมืองหลวงตามที่ว่านี้นะครับ
ค่ะ
ก็ การสร้างพระนครแห่งใหม่ฝั่งกรุงเทพตามที่ว่านี้ ก็ทรงใช้เรือใช้แพในไปขนอิฐเก่า
อืม
ของกำแพงเมืองเก่าของทั้งพระนครศรีอยุธยากรุงศรีอยุธยาด้วย
โอ้ค่ะ
รวมมาถึงเมืองพิษณุโลกนี้ด้วย
ค่ะ
เอาไปสร้างกำแพงของพระนครที่กรุงเทพ โดยเฉพาะที่เมืองพิษณุโลกนี่อย่างที่ทราบกันว่าพระองค์ท่านตั้งแต่ครั้งเป็นเจ้าพระยาจักรีในมาติดอยู่ในเมืองพิษณุโลก ก็ทรงเห็นว่าไอ้กำแพงเมืองพิษณุโลกนี่เป็นกำแพงที่สร้างมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ รวมไปถึงป้อมกำแพง ป้อมปราการต่างๆทั้งหลายที่สร้างในสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้นยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ หากว่าทรงเห็นว่าเมื่อข้าศึกไทยยึดเมืองพิษณุโลกได้แล้วนี่ จะตีคืนได้ลำบาก เพราะฉะนั้นก็ทรงให้รื้อกำแพงเมืองแล้วก็ป้อมปราการของเมืองพิษณุโลกลงซะบางส่วน
ค่ะ
แล้วก็นำอิฐต่างๆทั้งหลายนี่ลงเรือลงแพไปกรุงเทพเอาไปสร้างกำแพงพระนครที่กรุงเทพมหานคร
อืม
เพราะฉะนั้นเมืองพิษณุโลกก็จึงเหลือกำแพงเมืองเพียงบางส่วน นะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
ในขณะที่การก่อสร้างกำแพงพระนครที่กรุงเทพมหานครนั้นใช้เวลาเพียงสามปีก็แล้วเสร็จอันนี้เป็นการประหยัดการเผาอิฐได้เป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
นี่คือเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่เกี่ยวกับเมืองพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงการเสด็จขึ้นของราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ไทยตามที่ว่า เอ่อก่อนจากกันวันนี้อยากจะเรียนท่านผู้ฟังว่า มีท่านผู้ฟังถามไปว่าต้นพยอม ต้นพยอมที่ริมแม่น้ำน่านหน้าโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนั้น
ค่ะ
มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ก็อยากจะเรียนว่าไปค้นหาดูแล้วยังไม่พบนะครับคุณวัชรินทร์
ค่ะค่ะ
เอ่อยังไม่พบเดี๋ยวไปค้นหาใหม่แล้วใครใครมีความรู้เรื่องต้นพยอมหน้าเฉลิมขวัญสตรีก็แจ้งมาหน่อยก็น่าจะดีนะก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ค่ะ ค่ะ
วันพุธหน้าเจอกันใหม่เป็นเรื่องของ เอ่อพระมหากษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์กับเมืองพิษณุโลกในตอนที่สามต่อไปขอบคุณที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวท.พิษณุโลก โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวท.พิษณุโลก